แถว
แสดครับผมตอนนี้สีแสดมาแล้วครับ
ขบวนดีสีแสดแผดเป็นแนว ชุดปรับแปวแผ่วพ่องนองเนืองตา ผู้ควบคุมรุมล้อมพร้อมเคียงคู่ เป็นผู้รู้ครูดีที่ปรึกษา ครูน่ารักนำทัพนักกีฬา ต่อสู้เพื่อสิทธิยาหาธงชัย ครูอัญชลีสีป.1ซึ่งเริงร่าป.2มาครูแต่แสนสดใส ชั้นป.3สลันนุชผู้ห่วงใยครูแอลนั้น เฮฮาไม่อับเฉา ระพีพันธ์ครูโอเล่เท่ไม่เบา คุณครูวิวนงเยาสาวพันปี
โอเค
อนุบาลตามท้ายวิไลล่า ครูเมรัสยานันทิศรีประภาพรครูอีฟคนแสนดี เป็นครูผู้ดูแลสีแสดตระการ สีแสดแกร่งกว่าสีใดในโลกล่า นักกีฬาคณะครูผู้ห้าวหาญเชียร์ลีดเดอร์พร้อมเพียงเรียนชำนาญ จะชนะเป็นตำนานงานกีฬา
ค่ะและสำหรับขบวนแฟนซีสีแสดนะคะจะเป็นเกี่ยวกับลดโลกร้อนนะคะ และขบวนที่ติดตามมาใกล้ๆนี่ก็คือสีเหลืองค่ะ เหลืองอร่ามงามตาหน้าชมพิษ เพ่งพินิจดูดีสีสง่า ริ้วขบวนพาเหรดนำเข้ามา
ตามมาด้วยสีเหลืองฮะตอนนี้
นักกีฬาเพียบพร้อมซ้อมครบครัน ประธานสีเรามีชื่อณัฐนันท์ถือป้ายนั้นวรัญญานำเฉิดฉัน ธนากรดูสัจธรรมติดตามพลัน ถือธงมั่นมุ่งสู่สนามชัย สลันรัตน์วงไวทีดัมเมเยอร์ สวยเลิศเลอกิริยาน่าหลงไหล
สีเหลือง
พวงคทาได้คล่องดูว่องไว เฉิดใช้ไลจริงนะยอดอนง แฟนซีมีการจัดการขยะมีหลายอย่าง ชุดต่างๆรณรงค์ช่วยเสริมส่ง สุขภาพสิ่งแวดล้อมให้มั่นคง ต้องดำรงรักษาไว้เข้มแข็งดี มี leader กองเชียร์กันครบพร้อม มันฝึกซ้อมนักกรีฑาพาสุขี มีพลังเก่งกาจกำลังดี ทำให้มีสุขภาพที่แข็งแรง สีเหลืองมีคุณครู 12 ท่าน
มาแล้วครับสีเหลืองของเรา
ร่วมมุ่งมั่นทำหน้าที่อย่างแข็งขัน ครูศิรินประสานงานสุดแรง ส่วนตำแหน่งที่ปรึกษาครูดวงตา
ร่วมสั่งวินัยคัดแยกนะครับโอ้โหเป็นก็เรียกว่าแฟนซี
เบญจมาศสุดารัตน์นศิยา ราชาภานาฏดาพาสร้างสรรค์
รณรงค์การที่ไม่ ทำให้ธรรมชาตินั้นเสื่อมเสีย
นารีรัตน์นิธิชาต่างช่วยกัน
ลดมลพิษ
บุงานั้นร่วมช่วยกันครูสุรี เพื่อให้เด็กมีหัวใจที่กล้าแกร่ง
ครับผม โบกมือหน่อยโบกมือหน่อย
ยามลงแข่งกีฬาพาสุขี
โบกมือหน่อย
รู้แพ้รู้ชนะ รู้อภัยสามัคคี
โบกมือหน่อย
รู้หน้าที่มีวินัยน้ำใจนักกีฬา
ติดตามมาด้วยขบวนสีน้ำเงินนะครับ สีน้ำเงินเดินสง่าหน้าเกรงขาม พาเหรดงามเลิศหรูดูสดใส เดินพร้อมเพรียงสู่สนามงามวิไลหวังเอาใจให้ทีมสีนักกรีฑานาริศราเป็นประธานของกลุ่มสีน้องดมนี้รองประธานช่างสรรหาคนถือป้ายสวยสุด
สีน้ำเงินครับผม ไม่มัน